วันนี้เราก็จะมาทำเมนูที่ขายดีมากสำหรับอากาศร้อนตอนนี้นะ ก็คือเมนูลาเต้มะพร้าวนมสด แล้วก็อเมริกันโน่มะพร้าว ไปเริ่มทำกันเลย สำหรับการสกัดกาแฟ ถ้าเพื่อนๆชงแก้วต่อแก้วเฮียแนะนำหม้อ3 cup ในการชง แต่สำหรับในคลิปนี้เฮียจะใช้หม้อ6 cup เพราะเฮียอยากชงครั้งเดียวและสามารถใช้ได้2แก้วเลย เมนูแรกก็จะเป็นเมนูอเมริกันโน่มะพร้าวสด โดยสูตรของร้านเฮียจะใช้เป็นผลไม้สดเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวหรือส้ม โดยการใช้ผลไม้สดจะคุมรสชาติได้ยากกว่าการใช้น้ำหัวเชื้อ แต่อะไรที่ยิ่งทำยากนั่นแหละเป็นสิ่งที่เฮียชอบ เพราะลูกค้าจะหากินรสชาตินี้จากร้านอื่นทั่วไปไม่ได้ และไม่ว่าจะมีร้านเปิดใหม่สักกี่ร้าน เขาก็จะกลับมาเป็นลูกค้าประจำเราเหมือนเดิม สำหรับเมนูผลไม้ทุกเมนู หรือว่าเมนูอเมริกันโน่ร้านเฮียจะใช้เป็นกาแฟคั่วกลาง เพราะว่ากาแฟคั่วกลางจะเน้นความหอมฟุ้ง และตัว body เขาจะไม่เข้มเกินไปทำให้ชงกับอะไรก็กลมกล่อม สำหรับการชงหม้อ6 cup เฮียจะใช้เมล็ดกาแฟอยู่ที่ 27 กรัม โดยการปรับเบอร์บดจะปรับอยู่ที่เบอร์ 1 หรือว่าความละเอียดน้อยกว่าน้ำตาลทรายการบดกาแฟสำหรับการชง Moka Pot ยิ่งบดได้ละเอียดสม่ำเสมอ ยิ่งทำให้กลิ่นกาแฟหอมฟุ้งมาก การชงหม้อ6 cup ให้เข้มข้น เราต้องพยายามเกลี่ยกาแฟให้เต็มถ้วยมากที่สุด ค่อยๆใส่แล้วกดกาแฟเบาๆพอตึงมือ ใส่กาแฟพูนถ้วยนิดหน่อย แล้วปาดหน้าให้เรียบเสมอขอบแบบนี้ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ที่เฮียมักพูดย้ำหลายคลิป ถ้าเราใส่กาแฟได้เต็มถ้วย จะทำให้เกิดการควบแน่น ทำให้หม้อสกัดกาแฟออกมาได้เข้มข้น หอมฟุ้ง จะสามารถเทียบกับเครื่องชงไฟฟ้าแพงๆได้เลย ต่อไปก็เติมน้ำร้อนในหม้อ 240 ml สำหรับการชง 2 แก้ว ใส่แผ่นกรองกาแฟด้วยนะ เพราะเราบดกาแฟละเอียดเพื่อป้องกันตะกอน เช็ดเกลียวข้างหม้อให้สะอาด แล้วก็ปิดหม้อให้แน่น พอตึงมือ ระหว่างที่รอกาแฟเราก็มาเตรียมมะพร้าวกันเลย สำหรับราคามะพร้าวเฮียซื้อมะพร้าวที่ปอกเสร็จเรียบร้อย ราคาอยู่ที่ลูกละ 20 บาท หลักการขายของนอกจากการมีฝีมือที่ดีแล้ว เราต้องหาแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพให้เจอ และหาซื้อได้ในราคาที่เหมาะสม อย่างเช่นมะพร้าวลูกนี้มองดูเหมือนลูกเล็กนะ แต่เราสามารถเอาน้ำออกมาได้ถึง 220 ml กาแฟหอมๆมาแล้วจ้า หัวใจของการสกัดกาแฟให้เข้มข้นหอมฟุ้งก็เหมือนเดิม คือ 1 กาแฟคั่วสดใหม่ 2 บดได้ละเอียดสม่ำเสมอ 3 ใช้หม้อดีไม่รั่วไม่ซึม พอถ้าเราสกัดกาแฟได้เข้มข้นหอมฟุ้ง เราไปชงกับอะไรมันก็อร่อย คราวนี้เราก็มาเตรียมหั่นเนื้อมะพร้าวเอาไว้ทำเป็นท็อปปิ้ง ลองสังเกตดูนะมะพร้าวแค่ 20 บาทอะเราได้เนื้อเยอะเลย มะพร้าวหอมๆยั่วๆจ้า เมนูนี้เฮียจะเสิร์ฟแบบแยกชั้น ต้องใช้เทคนิคการลดอุณหภูมิกาแฟก่อนที่จะราดบนน้ำแข็ง ถ้าเราราดกาแฟร้อนๆลงบนน้ำแข็งเลย ไม่ลดอุณหภูมิก่อนจะทำให้น้ำแข็งละลายเยอะ และกาแฟจะไม่หอม จากนั้นใช้น้ำมะพร้าวสด 80 ml น้ำเชื่อม 20 ml แล้วก็ค่อยๆราดกาแฟลงบนน้ำแข็ง การทำอย่างประณีตและตั้งใจทำให้เราเพิ่มมูลค่าของสินค้าเราได้ เติมท็อปปิ้งเนื้อมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ อเมริกันโน่มะพร้าวร้าน Number 36 พร้อมเสิร์ฟจ้า สำหรับเมนูต่อไปก็จะเป็นลาเต้มะพร้าวนมสดนะ ใช้น้ำมะพร้าวสด 60 ml ตามด้วยครีมเหลว 30 ml นมข้นหวาน 20 ml คนให้เข้ากันเลยจ้า แล้วก็ค่อยๆราดกาแฟเบาๆ ด้วยความตั้งใจเหมือนเดิม สำหรับสรุปสูตรทั้งหมดเฮียโพสต์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ พร้อมคำนวณต้นทุน และภาพสวยๆที่เฮียถ่ายรูปไว้ให้เพื่อนๆก็สามารถก๊อปปี้ไปขายใน Grab ใน LINE MAN ได้เลย ใส่ท็อปปิ้งยั่วๆลูกค้า เราต้องแต่งเครื่องดื่มให้ดูน่ากิน เพราะถ้าลูกค้าถ่ายไปลงโซเชียล ถือเป็นการโปรโมทร้านเราที่ดีมากเลย
คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชิมนะ ขั้นตอนที่เฮียชอบมากที่สุดเลย น้ำมะพร้าวอาจจะมีความหวานเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะ พอเราใส่เข้าไปกับกาแฟคั่วกลางนะทำให้มีความละมุนแล้วก็หอมมากสำหรับเมนูเนี่ย นี่ให้เต็ม10เลย ถ้าใครมีคาเฟ่สวยๆนะ ขายแก้วละ100นะ ถือว่าไม่แพงเลยนะ ลองดูงานนะ มีเนื้อมะพร้าวจุกๆด้านบน แล้วก็กาแฟ แยกชั้นดูแพงมากแต่รสชาติโคตรอร่อยบอกเลย เมนูต่อไปลาเต้มะพร้าวนมสด แค่ดูนะ แค่นี้ก็ฟินแล้ว ให้เพื่อนๆดูเนื้อมะพร้าวยั่วๆอวดก่อนด้านบน เห็นไหมครับใกล้ๆ โคตรฟินนะบอกเลยแก้วนี้ คราวนี้ก็มาชิมกันบ้าง ตัวครีมกับตัวน้ำมะพร้าวนะครับยังไม่ดูดกาแฟนะก็โคตรฟินแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเป็นเบสนี้นะไม่ว่าใส่อะไรเข้าไปนะหลับตาใส่ก็อร่อยแน่นอน ลองคนนิดนึงนะครับ ลองทำตามดูนะถ้าเกิดว่าร้านใครขายเงียบอ่ะแล้วถ่ายสตอรี่ดีๆวางเรื่องราวดีๆนะครับลงในโซเชียลในเขตของพื้นที่ตัวเองอ่ะ รับรองจะเป็นเมนูที่ขายดีมากประจำร้านเลยเดี๋ยวเฮียมีเมนูเป็นพวกมะพร้าวชาไทยมะพร้าวอัญชันมะพร้าวกุหลาบอะไรก็อีกมากมายนะเดี๋ยวเฮียทำลงไว้ให้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้เฮียก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเฮียบ้างนะครับหรือว่ากดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันบ้างหรือเพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์กาแฟหรือว่าสรุปสูตรชงกาแฟทั้งหมดของร้านเฮียนะเฮียทำไว้ให้พร้อมคำนวณต้นทุน